นี้นะคะเราก็จะมาสอนการปัก พุ่มโฟมนะคะในการทำพานพุ่มสักการะนะคะ วันนี้เราจะใช้ดอกรักนะคะทั้งดอกในการปัก พุ่มโฟมนะคะ โดยการใช้ตะปูเข็มนะคะ ปัก ตรงกึ่งกลางดอกรักนะคะในลักษณะนี้ หรือเราสามารถใช้อีกด้านก็ได้นะคะ ถ้าจะใช้อีกด้านก็ปักในด้านนี้ ก็ได้นะคะ โดยเลือกเอา แต่วันนี้เราจะใช้ ปักในลักษณะนี้นะคะ โดยการไล่สีดอกรักค่ะ เดี๋ยวเรามาปักกัน เลยค่ะ โดยการเริ่มต้นนะคะ เราจะปักดอกรักในแนวลักษณะเฉียงลงนะคะ เฉียงลงนะคะ ลักษณะเฉียงลงนะคะ จน หมดแถวนะคะด้านบนนี้ก็คือจะเป็นแถวแรกนะคะของการปัก เดี๋ยวมาเริ่มแถวที่2นะคะ เราจะสับวางนะคะ แถวแรก ปักจนรอบนะคะ จนหมดพุ่มอันนี้นะคะ แล้วก็ไล่สีจนหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู จนแบบสำเร็จกันนะคะ ว่าจะออกมาในลักษณะไหน
เมื่อปักเสร็จนะคะ เราก็จะได้พุ่มโฟมในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ